สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก ทุ่มสี่สิบห้าสิบแล้ว <laughs> จะสองทุ่มแล้วนะครับ พอดีวันนี้มีนัดกินข้าวพิเศษนะครับ กับทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะครับ เอ่อหลายๆคนนะคงจะรู้แล้วนะว่าพอดีผมก็มาช่วย น้องๆนะครับ ทีมงานป๋าช่วยพาม่วนนะครับ ในการ ทำ ออนไลน์ทำคลิปทำกราฟิกนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลหน้านะครับป๋าช่วยพาม่วนนะครับ ก็มีคิวงานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เยอะทีเดียวนะครับ เป็นทีมที่เป็นทีมที่หนึ่งทีมที่หนึ่งในใจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะครับ เพราะว่า ป๋าช่วยพาม่วนกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ก็ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี อย่างยาวนานเนาะคงจะรู้ดีนะครับ เป็นคู่บุญคู่สร้างกันมานานเลยทีเดียวนะครับ และในฤดูกาลหน้านี้ ทาง เราก็มีโปรเจกต์มีอะไรดีๆ ที่จะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะ ทุกคนก็ฝากด้วยเนาะครับกับเพจป๋าช่วยพาม่วนนะครับ ฝากทุกคนไปช่วยกดเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ แล้วก็เราก็จะเจาะเบื้องลึกเบื้องหลังในการทำงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยอ่าวันนี้นะครับ พอดีน้องมุกอ่าน้องมุก นัดผมไปกินข้าวนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่บอกเลยว่าจะให้ผมไปที่ไหนนะครับ บอกให้พี่ออสขับรถไปแถวๆอนุสาวรีย์ก่อน อ่ะอนุสาวรีย์ก็มีร้านข้าวเยอะ ร้านอาหารดังๆเยอะก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านซุกกงซุกกี้และร้านอาหารเยอะแยะมากมาย หรืออาจจะพาผมไปกินที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะพาไปไหน ก็ขับรถไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขับรถก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อ ตอนนี้ผมก็ขับรถมาอนุสาวรีย์แล้วครับ ผลปรากฏว่า น้องมุกบอกว่าพี่ออสเดี๋ยวขับไปทางสะพานควายนะ มันจะมีร้านเด็ดอยู่ตรงนั้น น้องก็ยังไม่บอกว่าร้านเด็ดตรงไหน บอกแค่ขับรถไปสะพานควาย แล้วไป ตรงแยกอตกตลาดอตกตลาดอตกมีอะไรทุกคน มีอะไรเด็ดๆครับ ใช่แล้วครับ มีทุเรียน <laughs> ทุเรียนเจนิดระยองฮินะครับ ทุเรียนราคาหลักหมื่น แต่คงไม่ใช่ไปกินทุเรียนหรอกเนาะคงจะเป็นร้านอาหารแถวอตกนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวขับรถไปอีกสักนิดแล้วกันนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า วันนี้ผมจะได้เจอเซอร์ไพรส์อะไรกันครับ นี่ครับทุกคนผมขับรถจากอนุสาวรีย์แล้วมาอตกอตกแล้วก็ขับให้มาหมอชิด
มากินข้าวมากินข้าวที่หมอชิด
คืออะไรมีแผนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
มากินนี่ไงมากินก๋วยเตี๋ยวหม หน้าหมอชิดหน้าหมอชิดสอง
ขับรถมาตั้งไกลเพื่อสิ่งนี้
ใช่
เออ
เดี๋ยวพาไปแอวหลังเวทีปฐม
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็เข้าใจพี่ผิดหมดสิ
อันนี้มาเป็นเพื่อนเฉยๆนะคะ
เออ
มาเป็นเพื่อนเฉยๆดูดูการแต่งตัวอันนี้ไม่ได้มาทำงานนะมาเที่ยวเฉยๆ
คือเราก็ดีใจเนาะเออตอนแรกว่าจะพาไปกินข้าวแบบเออหรูๆสักนิดนึงเพราะส่วนใหญ่เนี่ยกินข้าวแบบหน้าห้างกับหลังห้างไม่เคยมีโอกาสกินแบบหรูๆเลย มาครั้งนี้แบบว่าแต่งตัวแบบชิลๆแบบแบบว่าต้องใส่เต็มที่อ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้า กินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้ารั้ว หน้าสังกะสี
แต่แต่ดีหน่อยดีหน่อย โอ้โห ยังหรูหน่อยนะโอเค ให้ให้อภัยได้ให้อภัยได้
มากินแชมเปญมากินแชมเปญ
เออให้อภัยได้แล้วกันนะครับก็ฝากทีมงานป่าช่วยเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศหลังห้างนะครับทุกคน
ใช่เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชม บรรยากาศหลังห้างปฐม แต่วันนี้อาจจะไม่ครบเลยนะคะเพราะมันเป็นมินิคอนเสิร์ตเดี๋ยวพาจะไปไหว้แม่อิ๋วกับพ่อสอ
ดูนะ เศร้าเลยครับ โอเคครับ
อร่อยไหมก๋วยเตี๋ยว
อร่อยอร่อยอร่อยมากโอเคเดี๋ยวเจอกันต่อ อ่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ในงานเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปดูบรรยากาศหลังห้างกันนะครับ นี่ครับปกติเนาะพื้นที่ด้านหลังห้างนะครับ จะเต็มไปด้วยนักแสดงแห่งเครื่องนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นงานมินิคอนเสิร์ตนะครับ ก็มันก็ใช้จำนวนคนที่ทำการแสดงน้อยนะครับมันก็เลยแบบดูไม่อึดอัดสักเท่าไหร่นะครับด้านหลังนะคะปกติถ้าหมอลำใหญ่ๆมาหมอชิดนะครับข้างหลังนี่แบบว่าเต็มอายะเลยนะครับด้านหลังเวที <laughs> ตอนนี้น้องมุกก็เข้าไปอยู่หลังห้างแล้วผมก็ตามมา ตามมาอยู่หลังห้าง กับน้องมุกนี่ทุกคนเนาะ มันดูแบบโล่งๆแปลกๆนะ <laughs> โล่งๆแปลกๆมากทุกคน อ่าวันนี้เรามาดูหลังห้างระเบียบกัน อ่า นี่น้องมุกมาถึงแล้ว ตอนนี้อยากอยากไปเจอน้องแตงโมมากไม่รู้น้องแตงโมอยู่ที่ไหน แต่เห็นอยู่บนเวทีแวบๆแว สดีครับ เอาเรามาดูบรรยากาศฝั่งนู้นบ้างนะครับทุกคน นี่ครับงานก็จะน่ารักน่ารักนิดนึงนะครับทุกคน สวัสดีครับ สรุปวันนี้หลอกพี่มาใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้หลอก
ไหนบอกว่าจะมามากินข้าว
บังเอิญบังเอิญ
อ๋อบังเอิญ
บังเอิญ
บังเอิญ
ก็กินข้าวเสร็จแล้วไม่รู้จะไปไหนไงพอดีว่าจะเดินจะเดินไปรถพอดีเห็นทางเข้าตัวนี้ก็เลยเข้ามาดูว่ามันเป็นทางเข้าไปตรงไหน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แต่ เอาไปมามันทะลุตรงนี้ได้
เอาพูดตรงๆเลยพูดตรงๆเลยมา
พามาดูบรรยากาศอ่างานมินิปฐมบันเทิงศิลป์
อ่าโอเคนะครับก็ก็ได้อีกอีก feel หนึ่งความรู้สึกหนึ่งก็มันอบอุ่นดีเนาะ
ใช
ปกติห่ลังห้านมันจะคนเยอะมากเลย
คนเยอะแล้วก็หลังห้างปกติเป็นอะไรที่วุ่นวายมากแต่วันนี้ดูแบบ
ใช่แต่
งานมินิก็คือมินิเนาะมันก็มีบางตาไปบ้างบางส่วน
อ่า อ่าใช่ใช่แต่ก็สนุกข้างหน้าเวทีสนุก
หน้าเวทีสนุกมากครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อ ตอนนี้ภารกิจของเราคือตามหาน้องแตงโม เนี่ยเจอ เจอน้องแตงโมแล้ว เจอน้องแตงโมแล้ว สบายดีนะ สบายดีนะ
สบายดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ
เดี๋ยวให้
มาให้กำลังใจหน่อยเด้อหมอชิดนะวันนี้นะ
พรุ่งนี้
ทัวร์พรุ่งนี้อยู่ตลาดรวยทรัพย์บางพลีจ้า
วันที่เก้า
วันที่เก้าตลาดเพชรทิพย์เกษม
ทิพย์เกสร
เกสรโอ้ช่วยด้วยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวให้คุยกันเดี๋ยวให้คุยกัน อันนี้อันนี้ถือว่าครั้งแรกของผมเลยนะที่มาเดินหลังหลังห้านนะครับ ของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ ก็อบอุ่นนะครับ ก็ก็ได้ทำความรู้จักกับหลาย ๆ คนมาแล้วนะครับ ตอนที่ไปปิดวงของปฐมนะครับ แล้วก็น้องมุก น้องมุกเป็นคนพาไปนะครับ
หมอลำโบให้เตยดูหมอลำยาโบย้ำเพื่อนในเงินแทงตายยังหน่อยอยากนอนผู้บ่าวผู้สาวบ้านคอยมักเจ้าชุดเจ้าจะเล่นเมืองกายเจ้าภาพอยู่ใส เป็นทางให้เตยตูเดียวเอาผู้ใดว่าเตยขอเสียงได้แล้ว เอาแสงทองส่องฟ้านภากาศรุกขชาติงามเพชรแลเลียงดูสวยรวยเรื่อยเชิญนักเชียวในเขาเขียวมีมากหลากตะการ จะพาน้องนางนั้นไปชมป่า อภิยาสองคนให้สุขสันต์ชมพนาให้ชิตาสารพันสนุกกันสองคนยำคำแรงเอาลาลงแล้วเพเขาตามไปส่งตกลงบอละนอ ละนอคนโกผูกงามไอ้อำลามหัวทองหัวเหนียวพี่ใจเดียวเด่นนาย บ่แม่นมา ลวงหลอก เอาเสียงกันไปมาแล้ว หมอลำโบให้เตยดูดูหมอลำยาโบย้ำเพื่อนในเงินแทงตายหมอลำโบก็ให้เตยดูถ้าเริ่มดูละตีกันทักนายเจ้าภาพอยู่ใส มาถึงประกาศไทยแล้ว
อะไรเนี่ยอะไร
ขอเสียงคนอีสานนะเด้อ สวยและน่ารักมาก
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มีความสุขครับในค่ำคืนนี้ มีนี้คอนเสิร์ตของบันเทิงศิลป์ครับ ไปกันต่อที่หนูดีพักฉลองว่า ทำบาปโอลู
บุญผสมอายฮักไปก็ต้องแก่บ่ฮักแท้แต่ว่าอายบ่สอโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษจึงได้ต้องบวชให้กับฮักแฟนฟังเขาเอิญไอเป็นพ่อพี่นางต้องยิ้มขานตกลุกกลางทางเดินอายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิ่นถูกมาเหลือเกินฮักน้องแต่เดินไม่เพิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกไก่เดียสาภรรยาก็น่าฮักน้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รัก อายฮักแท้รู้ใจตลอดเวลาตัวใจของฉันจึงได้แต่หาทางบอกคำว่าหลงน้องเขามาบ่น้องเฮ็ดบ่น้องเฮ็ดมาบ่ลงหยุดเถอะนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นชุดทางใจ เศร้าเสนออายฮักไปกับนี้ให้รักนี้หยุดไว้ที่เลยผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป ถึงว่าแฟนอายน้องทำลายบ่ลงถึงแม้หากอายแต่น้องทำลายบ่ลงขอเสียงคนยังเมาเมาแน่แล้วขอบคุณมากมากขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทีมงานอีสานลำซิ่งด้วยค่ะ มาลูกไก่เด็กสาภรรยาก็น่าฮักน้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักอายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลาตัวใจของฉันจึงได้แต่หาทางบอกคำว่าหลงน้องเขามาบ่ลงเฮ็ดบ่น้องเฮ็ดมาบ่ลงหยุดเถอะนะอายอย่ามาพะวงชาตินี้คงได้แค่เป็นศูนย์กลางใจ เศร้าเสนออายฮักไปกับดีให้รักนี้หยุดไว้ที่เลยผู้มานั้นก็ต้องเป็นฝ่ายไป ถึงว่าแฟนอายน้องทำลายบ่ลงถึงแม้หากอายแต่น้องทำบา บ่ลงขอบคุณแม่แอนนะคะ
ครับผมก็กลับมาจากหมอชิดแล้วเนาะวันนี้โอ้โหตั้งใจจะไปกินข้าวแบบ เออหรูๆอร่อยอร่อยซะหน่อยกลับกลายต้องมา กินข้าวอยู่ที่หมอชิดสองนะครับอืมก็ดีนะครับก็ได้เห็นบรรยากาศของมินิคอนเสิร์ตของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับแล้วก็ได้ไปหลังฮ้านนะครับแล้วก็ไปได้รู้จักหลายๆคนนะครับไปหาน้องแตงโม นะครับ ซึ่งได้เราได้เคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วเนาะน้องแตงโมน่ารักมาก แล้วก็ไปเจอน้องหนูดีโอ้โหน้องหนูดี เห็นครั้งแรกตอนปิดวงประทับใจแล้วก็มาวันนี้คิดว่าจะไม่ได้เจอน้องหนูดี ก็ได้เจอน้องหนูดีด้วยนะครับ สุดยอดมากเลยครับ น้องหนูดีนะครับ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็จะมีคลิปอะไรสนุกๆมาให้ทุกคนได้ชมกัน หวังว่าจะติดตามกันนะครับ เออแล้วก็ฝากทีมงานป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับฤดูกาลหน้า ป๋าช่วยพาม่วนนะครับ จะนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงขึ้นมากทม และจะมีอะไรที่สนุกสนานเหมือนเดิมบรรยากาศเหมือนเดิมแต่ความม่วนความสนุก มันยกกำลัง สอง สาม สี่ ห้า เลยทีเดียวนะครับ ได้ข่าวว่าฤดูกาลหน้านี้ป๋าช่วยจัดเต็มจัดหนักและมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับทุกคน ฝากไว้ด้วยนะครับป๋าช่วยพาม่วนครับ บ๊ายบาย